สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกทุกท่านสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับ ที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับทุกๆประเทศเลยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ชาวลาว เอฟ ซี ชาว กัมพูชาครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่แดนแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาดู แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับสวยๆนะครับ เอาไปใช้งาน นะครับ คันนี้นะครับก็ ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะไปจอดอยู่ที่สาขาสองนะครับ รถเพิ่งเข้ามารับนะครับก็ จะทำการ จอดให้พี่น้องชมที่สาขาสองนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับยางสวยทั้งสี่เส้น นะครับ ทำงานไป สองพัน สองพัน ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงการทำงานนี่ ก็ สองพัน ชั่วโมงนะครับปี ปีที่เขาเกิดเกิดปี สองพัน ปี ห้าหกปีห้าหก ปีห้าหกนะครับ ปีคศนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ปีที่จดทะเบียนคือปีห้าหกนะครับสภาพคือมีอุปกรณ์ให้ใบดันแล้วก็ผานพวนนะครับ ผานพวนก็จะเป็นผานพวนของตาช้าง นะครับ กระจกมีให้นะครับกระจกมีให้นะครับกระจกมีให้แต่ว่า เราจะไปใส่อยู่ที่สาขาสองนะครับกระจก นะครับชุดใบดันนี่ใส่ชุดใบดันให้ใหม่นะครับชุดใบดัน เครื่องเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ พี่น้องเอาไปก็ใช้งานได้เลยส่วนไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวเดี๋ยวไปใส่ให้ที่สาขาสองนะครับไฟเลี้ยวที่สาขาหนึ่งนี่หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่สาขาสองด้วยนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับพี่น้องเขตอำเภอหนองหงส์นะครับร้านแสนเจริญแทรกเตอร์ ได้สิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายอะไหล่แท้ของคูโบต้านะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องชาวอำเภอหนองหงส์ ชาวอำเภอชำนิ อำเภอห้วยแถลงนะครับอำเภอหนองกี่ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับในเขตพื้นที่อำเภอหนองหงส์นะครับร้านแสนเจริญแทรกเตอร์ของเราได้สิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายอะไหล่แท้ของคูโบต้า จะ เปิดในภายในไม่ถึงเดือนนี้นะครับอะไหล่จะเต็มระบบของคูโบต้าจะเป็นอะไหล่แท้ของคูโบต้าเลยนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องไว้ด้วยนะครับพี่น้องจะได้ไม่ต้องวิ่งไปไหนไกลแล้วนะครับ เพราะว่าที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นี่เป็นตัวแทนจำหน่ายของอะไหล่แท้แล้วนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับพี่น้องจะได้ไม่ต้องวิ่งไกลนะครับไม่ต้องรออะไรด้วยนะครับทางร้านแสนเจริญแทรกเตอร์มีสต็อก ไว้ให้ พี่น้องเอาไปใช้ได้เลยนะครับก็ประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง เอาไปลงที่สาขาสองนะครับ ก็ที่สาขาสองก็ยังมีเหลืออยู่สองคันนะครับเดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปเพิ่มอีกนะครับ คันนี้เพิ่งมาถึงเมื่อวาน นะครับก็วันนี้เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่เหลืออยู่ที่อู่ก็จะเป็น อ่าสี่สิบเจ็ดแรงคันหนึ่ง แล้วก็ห้าสิบแรงคันหนึ่งนะครับ ก็เราตามไปดูที่สาขาสองกันเลยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ก็พี่น้องที่จะเข้ามาชมรถแทรกเตอร์นะครับให้มาที่ตัวอำเภอหนองหงส์เลยนะครับ พอดีผมเปิดพิกัด ในตัวอำเภอไปแล้วล่ะนะครับแต่ถ้าเกิดพี่น้องมาไม่ถูกพี่น้องก็เปิดพิกัดที่อำเภอหนองหงส์นะครับ เพราะว่าอยู่ในตลาดเลยนะครับร้านร้านของเราอยู่ในอยู่ในอยู่ในอยู่กลางตลาดเลยนะครับ พี่น้องก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ก็รถที่ที่จอดอยู่ที่สาขาสองนี้นะครับส่วนมากก็จะมีแต่คันสวยๆนะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นทุกคันนะครับ เราปรับสภาพให้ใหม่ ทุกคันนะครับพี่น้องก็ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับชอบคันไหนนะครับชอบคันไหน สนใจคันไหนนะครับก็ เลือกได้เลยนะครับ ก็เราตกแต่งให้ ให้สวยทุกคันนะครับ อันนี้คือที่สาขาสองนะครับแสนเจริญแทรกเตอร์นะครับจะเห็นป้ายใหญ่ๆหน้าร้านเลยนะครับร้านของเราก็จะมีทั้งอะไร นะครับ น้ำมันเครื่อง นะครับอะไหล่รถแทรกเตอร์นะครับอะไหล่มอเตอร์ไซค์อะไหล่รถยนต์นะครับก็มาเลือกมาชมได้เครื่องตัดยงเครื่องตัดหญ้าอะไหล่เครื่องตัดหญ้านะครับก็มี นะครับแบตก็มี นะครับ นะครับคันนี้นี่ สี่สิบเจ็ดแรงนะครับ จดทะเบียนปีห้าหกนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับอุปกรณ์นะครับใบดันผานพรวนนะครับพี่น้องจะเพิ่มโรตารี่ก็จะได้เพิ่มตังค์นะครับ ก็จะได้เพิ่ม เพิ่มตังค์อีก ไม่กี่ ไม่กี่หมื่นนะครับโรตารี่แล้วก็คิดราคาพิเศษนะครับ รถของเราเครื่องดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดีทุกคันนะครับพี่น้องก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง รับทราบนะครับเราเช็คระบบให้พี่น้องเอาไปใช้งาน ให้พร้อมใช้งานทุกคันนะครับ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับพร้อมอุปกรณ์ใบดันและผานพรวน นะครับใบดันและผานพรวนนะครับ ระบบน้ำนะครับระบบน้ำปกตินะครับระบบน้ำปกติ เครื่องนี่ไม่มีไอนะครับเครื่องไม่มีไอ เกียร์ดีนะครับระบบ พี ที โอ ทำงานปกติระบบโฟวิน เราเช็คให้ปกให้ทำงานปกติ นะครับ พี่น้องก็สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมมาก่อนได้นะครับพี่น้องก็จัดไฟแนนซ์ก็จัดได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ไฟแนนซ์ให้น้อยแล้วก็จัดได้น้อยด้วยนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องจะผ่านธกสนะครับพี่น้องก็คุยคุยกับธกสก่อนนะครับคุยกับธกสก่อนถ้าเกิดธกส ให้มาดูรถพี่น้องเตรียมเงินมามัดจำกับทางร้านด้วยนะครับ ทางร้านถึงจะออกใบซื้อขายให้ได้ นะครับ นะครับสี่สิบแรงมีสองคันปีหกสิบปีหกหนึ่งนะครับทำงานคันละ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมง ประมาณนี้นะครับคันนี้นี่ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด ทำงานไป สองพัน ชั่วโมงนะครับ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับสี่สิบแรงสี่สิบแรงก็ราคาก็อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเหมือนกันนะครับ นะครับ พี่น้องก็โทรโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเปิดพิกัดมาได้ที่อำเภอหนองหงส์นะครับพี่น้องก็จะเห็นรถ คูโบต้าสีส้มนะครับจอดอยู่หน้าร้านนะครับก็ ยืนยันนะครับว่าอยู่ในตัวอำเภอหนองหงส์แน่นอนนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับอะไหล่คูโบต้านะครับทางร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นี่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายของอะไหล่แท้คูโบต้านะครับก็พี่น้องจะได้พบกับอะไหล่แท้ของคูโบต้าที่ ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นะครับที่อำเภอหนองหงส์ที่นี่ที่เดียวนะครับจะมีที่อำเภอหนองหงส์ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์เท่านั้นนะครับสำหรับอะไหล่แท้คูโบต้านะครับทางร้านได้ได้สิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วนะครับก็ประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องไว้ด้วยนะครับพี่น้องที่มองหาอะไหล่รถแทรกเตอร์นะครับก็ เข้ามาสั่งที่เข้ามาดูที่อำเภอหนองหงส์ได้นะครับ เรามี อะไหล่ให้พี่น้อง อะไหล่แท้ให้พี่น้องเอาไปใช้งานนะครับพี่น้องมองหาอะไหล่แท้อะไหล่เทียบเราก็มีนะครับก็ประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องไว้ด้วยนะครับเร็วนี้นะครับณตอนนี้ก็มีอยู่นะครับแต่ว่าจะได้ครบชุดก็เร็วๆนี้นะครับจะได้เต็มระบบเลยนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ